ในสถานการณ์แผ่นดินไหว คุณอาจรู้สึกตระหนกและกลัว ในฐานะของพยาบาล ผู้ดูแลผู้ป่วยใน ICU หลักการสำคัญที่สุดคือความปลอดภัยของตนเองและผู้ป่วย คือสิ่งสำคัญอันดับแรก โดยต้องประเมินสถานการณ์อย่างรวดเร็วและตัดสินใจอย่างมีสติ โดยมีคำแนะนำสิ่งที่ควรที่ต้องทำมีดังนี้ 1. ระหว่างเกิดแผ่นดินไหว ขณะที่พื้นดินหรืออาคารกำลังสั่นไหว ตั้งสติและประเมินสถานการณ์ พยายามควบคุมสติให้มั่นคงที่สุด ตระหนักว่ากำลังเกิดแผ่นดินไหว ปกป้องตนเองทันที หมอบลงต่ำกับพื้น หาที่กำบัง เข้าไปหลบใต้โต๊ะทำงานที่แข็งแรง หรือโต๊ะข้างเตียงผู้ป่วยที่มั่นคง หากไม่มีให้หมอบลงข้างเตียงผู้ป่วยที่แข็งแรง หรือข้างอุปกรณ์การแพทย์ชิ้นใหญ่ที่มั่นคง แต่ต้องระวังอุปกรณ์ล้มทับ และใช้แขนป้องกันศีรษะและลำคอ ยึดเกาะ เกาะขาโต๊ะ หรือสิ่งที่ใช้กำบังไว้ให้มั่น จนกว่าแผ่นดินไหวจะหยุด ปกป้องผู้ป่วย เท่าที่ทำได้ทันที หากอยู่ใกล้ผู้ป่วยพอดี และสามารถทำได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่เสี่ยงต่อตนเองมากเกินไป ให้พยายามใช้หมอนหรือผ้าห่มคลุมศีรษะ และลำตัวส่วนบนของผู้ป่วยเพื่อป้องกันเศษวัสดุตกใส่ อย่าพยายามเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ออกจากเตียงขณะที่แผ่นดินไหวกำลังสั่นไหวรุนแรงเพราะเสี่ยงต่อการบาดเจ็บ ทั้งตัวพยาบาลและผู้ป่วย รวมถึงอุปกรณ์ช่วยชีวิตอาจหลุดได้ ตะโกนบอกผู้ป่วยที่ยังพอมีสติ ให้อยู่บนเตียงและพยายามป้องกันศีรษะ สังเกตการสิ่งรอบตัว มองหาอันตรายที่อาจเกิดขึ้นเช่น เพดานหล่น ไฟตก ตู้หรือชั้นวางของล้ม อุปกรณ์การแพทย์เคลื่อนที่ ห้ามใช้ลิฟต์เด็ดขาด ลิฟต์อาจค้างหรือเสียหายจากแผ่นดินไหว 2. หลังแผ่นดินไหวหยุดสั่นไหวทันที ประเมินความปลอดภัยของตนเอง ตรวจสอบว่าตนเองได้รับบาดเจ็บหรือไม่ หากบาดเจ็บให้ปฐมพยาบาลเบื้องต้น หากทำได้ ประเมินความปลอดภัยของสภาพแวดล้อม มองหาความเสียหายของโครงสร้าง อาคารรอยร้าวประตูหน้าต่างบิดเบี้ยว มองหาอันตรายเฉพาะหน้าเช่น ไฟไหม้ ประกายไฟ กลิ่นแก๊สรั่ว น้ำรั่ว สายไฟขาด อุปกรณ์การแพทย์ที่ล้มหรือเสียหาย เศษแก้วหรือสิ่งของตกหล่นกีดขวางทางเดิน ระวัง aftershock เตรียมพร้อมรับมือกับแผ่นดินไหวตาม aftershock ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้ และอาจทำให้เกิดความเสียหายเพิ่มเติม ประเมินสภาพผู้ป่วยอย่างรวดเร็ว ตรวจเช็คผู้ป่วยทั้ง 6 เตียง ประเมินการหายใจ สัญญาณชีพเบื้องต้นและระดับความรู้สึกตัว ตรวจสอบอุปกรณ์ช่วยชีวิตสำคัญมาก เช็คว่าเครื่องช่วยหายใจยังทำงานหรือไม่ ยังอยู่ตำแหน่งเดิมหรือไม่ สายน้ำเกลือ สายยาต่างๆ ยังต่ออยู่ และทำงานปกติหรือไม่ มอนิเตอร์แสดงผลถูกต้องหรือไม่ อาจต้องพึ่งพาแบตเตอรี่สำรองหากไฟดับ ตรวจสอบถังออกซิเจนสำรอง ตรวจสอบการบาดเจ็บ ดูว่าผู้ป่วยได้รับบาดเจ็บจากสิ่งของตกใส่หรือไม่ จัดการอันตรายเฉพาะหน้า หากพบไฟไหม้เล็กน้อย และประเมินว่าดับได้ ให้ใช้ถังดับเพลิง หากมีกลิ่นแก๊ส ให้พยายามเปิดหน้าต่างเพื่อระบายอากาศถ้าปลอดภัย และแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทันที เคลื่อนย้ายสิ่งของที่อาจเป็นอันตรายหรือกีดขวางทางเดิน ออกจากบริเวณเตียงผู้ป่วย ถ้าทำได้อย่างปลอดภัย หากมีความจำเป็นต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วย เนื่องจากเกรงผลจาก aftershock หลักการโดยทั่วไปที่แนะนำในสถานการณ์ภัยพิบัติ คือ การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่าย และเร็วที่สุดออกไปก่อน มักจะเป็นกลุ่มที่อาการเบาที่สุดเพื่อเพิ่มโอกาสรอดของผู้ป่วยโดยรวม และลดความแออัดในพื้นที่อันตราย 3. การดำเนินการ หลังสถานการณ์เริ่มควบคุมได้ ติดต่อสื่อสาร พยายามติดต่อหัวหน้าเวรหรือผู้บริหารการพยาบาลผ่านโทรศัพท์ภายใน ถ้าใช้ได้ หรือวิทยุสื่อสาร หรือช่องทางอื่นตามแผนของโรงพยาบาลเพื่อรายงานสถานการณ์ใน ICU จำนวนผู้ป่วย สภาพผู้ป่วย และความช่วยเหลือที่ต้องการ สื่อสารกับเพื่อนร่วมงานในหน่วยงาน เพื่อช่วยเหลือกัน ประเมินผู้ป่วยอย่างละเอียดอีกครั้ง เมื่อสถานการณ์ปลอดภัยพอสมควร ให้ประเมินสภาพผู้ป่วยแต่ละรายอย่างละเอียดอีกครั้ง บันทึกการเปลี่ยนแปลง เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ฉุกเฉินต่อเนื่อง ตรวจสอบระบบไฟสำรอง แบตเตอรี่ของอุปกรณ์ต่างๆ ตรวจสอบสต็อกยาและเวชภัณฑ์ฉุกเฉิน เตรียม Ambu bag และออกซิเจนเคลื่อนที่ให้พร้อมสำหรับผู้ป่วยทุกรายที่ใช้เครื่องช่วยหายใจ เผื่อกรณีต้องเคลื่อนย้าย หรือเครื่องหยุดทำงาน รอรับคำสั่งและปฏิบัติตามแผนฉุกเฉินของโรงพยาบาล การตัดสินใจอพยพผู้ป่วย ICU เป็นเรื่องใหญ่ และต้องมีการวางแผนอย่างดีเยี่ยม โดยปกติจะรอคำสั่งจากศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ของโรงพยาบาล หลังประเมินความปลอดภัยของโครงสร้างอาคารแล้ว ห้ามอพยพผู้ป่วย โดยพลการ ยกเว้นกรณีมีอันตรายร้ายแรงเฉพาะหน้าในพื้นที่ ICU ที่คุกคามชีวิตทันที เช่น ไฟไหม้รุนแรงในห้อง หากมีคำสั่งให้อพยพ ใช้บันไดหนีไฟเท่านั้น ห้ามใช้ลิฟต์เด็ดขาด การอพยพผู้ป่วย ICU ลงบันได 3 ชั้น เป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างยิ่ง ต้องอาศัยทีมงานจำนวนมาก และอุปกรณ์ช่วยเหลือพิเศษ เช่นแผ่นกระดานเคลื่อนย้ายผู้ป่วย เปลเคลื่อนย้าย เก้าอี้เคลื่อนย้ายลงบันได ต้องมีการวางแผนลำดับความสำคัญของผู้ป่วย ใครไปก่อนหรือหลัง การเตรียมอุปกรณ์ช่วยชีวิตแบบเคลื่อนที่ ออกซิเจน Ambu bag ยาฉุกเฉิน มอนิเตอร์แบบพกพาถ้ามี และการมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างชัดเจน ประสานงานกับทีมช่วยเหลืออื่นๆ ตามแผนของโรงพยาบาล ข้อควรจำเพิ่มเติม สวมรองเท้า ตลอดเวลาหลังเกิดเหตุการณ์เพื่อป้องกันการบาดเจ็บจากเศษแก้ว หรือสิ่งของที่ตกหล่น เตรียมพร้อมส่วนตัว ควรมีไฟฉาย นกหวีด และโทรศัพท์มือถือที่ชาร์จแบตเตอรี่สำรอง ติดตัวไว้เสมอตามนโยบายของโรงพยาบาล การเข้าร่วมการฝึกซ้อมแผนรับมือแผ่นดินไหวของโรงพยาบาลเป็นประจำจะช่วยให้สามารถปฏิบัติตามขั้นตอนได้อย่างถูกต้อง และมีประสิทธิภาพมากขึ้นเมื่อเกิดเหตุการณ์จริง การทำงานเป็นทีมกับเพื่อนร่วม